สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ กลับมาพบกับโบและ The Duangdara Tarot นะคะ คลิปนี้ก็คือ A Message from Higher Self About Money นะคะ ก็ก่อนหน้านี้โบมัวแต่ไปทำเอ่อ Bi-weekly report นะ วันนี้ก็มาทำ A Message from Higher Self About Money แล้วนะ ก็วันนี้นะคะโบใช้ Light Seer Tarot นะคะสำหรับนี้เนาะก็น่าจะเห็นกันบ่อยๆเนาะค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเช่นเคย อันนี้เป็น a message from higher self about money จะเป็นพลังงาน general reading นะคะ ที่โบจะอ่านไพ่ครึ่งสำรับนะคะ โดยการโบจะตัดครึ่งแล้วโบก็จะเลือกไพ่หนึ่งสำรับนะคะจากครึ่งหนึ่งอะมามาเปิดอ่านอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ a message about money เออไม่ใช่ไม่ใช่ a message from higher self about money นะ ก็จะเป็นเหมือนเรื่องเล่าเป็นการให้กำลังใจจากตัวคุณในอนาคตนะคะ หรือเอ่อเป็นการบอกเล่าจากตัวคุณในอนาคต หรือว่าตัวตนขั้นสูงที่กว่าขั้นขั้นที่ดีกว่าของคุณนะเนาะมาบอกคุณว่าหรือมาให้กำลังใจคุณผ่านการอ่านไพ่ของโบนะ เพราะว่าณตอนนี้หรือปัจจุบันนี้คุณอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจหรือมีเรื่องกลุ้มใจเกี่ยวกับสภาวะทางการเงินก็ได้เนาะแบบเหมือนมันเป็นสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะบางคนคือบางทีโบเข้าใจนะว่าบางทีเราอาจจะมีเรื่องกลุ้มใจได้นะคะ เรื่องทุกข์ใจเกี่ยวกับการเงินได้เหมือนกันเนาะก็อันนี้โบมาเป็นสื่อกลางเป็นตัวกลางนะคะ ในการอ่านไพ่ในการบอกเล่าในการบอกแล้วก็ในการให้กำลังใจ เพราะว่าบางทีเวลาที่เราอยู่จุดที่มันเป็นเอ่อ Dark Night of the Soul อะเราไม่รู้หรอกว่าณวันหนึ่งอะเราจะมีช่วงเวลาที่มันมันมืดแปดด้านอะแต่บางทีถ้าเราเราโบหวังโบแค่หวังว่าการอ่านไพ่ของโบในวันนี้ค่ะ จะเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นคำพูดเล็กๆที่ที่เป็นสื่อกลางจากตัวคุณในอนาคตมาให้กำลังใจคุณให้คุณยังสามารถก้าวเดินต่อไปได้เนาะก็เนาะมาเริ่มอ่านไพ่กันเลยดีกว่าเนาะก็โบตัดไพ่สองตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เอาข้างข้างซ้ายแล้วกันเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เดี๋ยวถ้าโบมีอะไรสงสัยอยากถามเพิ่มเติมโบจะหยิบไพ่จากสำรับนี้นะคะโบสับไพ่โบกรีดไพ่ไปเรียบร้อยแล้วนะไม่ได้สับสิ อืมมาเริ่มกันเลยว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ Higher Self ของคุณอยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณในเรื่องสภาวะทางการเงินนะ อืมโอเคอืม ณตอนนี้นะคุณอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ค่อย happy เท่าไหร่ความรู้สึก มีความสุขอะ มันเหมือนมันขับเคลื่อนไปอย่างช้าๆคือคุณเอาง่ายๆว่าคุณรู้สึกเหมือน มันไม่มีพลังแรงกายแรงใจอะค่ะที่จะให้คุณขับเคลื่อนไปคือแม้นะตอนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนมีอิสระนะแต่แต่มันจะมีแค่ความรู้สึกนึงอะที่เหมือนแบบเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันคุณ ไม่กล้าขยับเขยื้อนไปทางไหนถ้าคุณกระดิกตัวมากไปกว่านี้มันจะทำให้ไอ้ความสุขณจุดตรงนี้หนึ่งนาทีหรือหนึ่งวินาทีที่คุณมีความสุขหรือว่าเอ่อที่คุณรู้สึกว่าเออคุณเป็นอิสระจากเรื่องเรื่องบางอย่างเรื่องทั้งปวงมันจะทำให้คุณเหมือนแบบพังทลายลงอะค่ะ คุณก็เลยไม่กล้าขยับเขยื้อนหรือไม่กล้าก้าวไม่กล้าก้าวไม่กล้าลงมือทำอะไรต่อให้คุณมีไอเดียอะไรเข้ามาคุณก็ยังไม่กล้า ไม่กล้าลงมือปฏิบัติกับไอเดียนั้นเพื่อเพื่อให้ อืมเขาเรียกว่ายังไงให้มัน ให้มันต่อยอดตัวคุณได้ค่ะหรือว่า เอ่อคือบางหรือแม้แต่บางคนน่ะไม่มีไอเดียอะไรนะแต่ว่ามันมันเหมือนเขาเรียกว่ายังไงอ่ะคนไปตายเอาดาบหน้าค่ะ บางคนกล้าได้กล้าเสี่ยงมันจะมีแบ่งเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มที่มีไอเดียแต่ไม่กล้าลงมือทำไม่กล้าไม่กล้าลงมือทำอ่ะอืมกับอีกกลุ่มนึงอะค่ะ กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยกล้าทำเลยทำเลยค่ะแม้ว่าสิ่งที่ทำอะค่ะอาจจะไม่ได้ happy แล้วก็ไม่ได้เป็นไอเดียที่ดีหรือไม่ได้มีไอเดียอะไรเลยแต่คือแบบลุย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 ไปก่อนนะคะอืม เนาะมันจะมีสองกลุ่มนะโบไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ อืม เนี่ยอ่า อ่ะเริ่มชัดเจนละว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่กล้าได้กล้าเสียกล้าแบบปะทะไปเลยเหมือนบางคนน่ะโบรู้สึกว่าบางคนเขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เหมือนหมาจนตรอกอะค่ะ อืมมันไม่มันไม่ happy มัน unhappy มันไม่มีความสุขมันไม่มีไอเดียมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่า อืม ถ้าไม่ทำอ่ะมันไม่ได้มีความลังเลใจด้วยนะกับสภาวะที่ที่อยู่แต่มันเหมือนแบบต้องทำอ่ะมันต้องทำต้องทำสิ่งนี้เท่านั้นเพื่อที่จะได้ สิ่งนี้มาค่ะอืมเหมือนเหมือนเหมือนหมาจนตรอกอ่ะคิดง่ายๆเลยคือแบบสู้สู้ยิบตาสู้ไม่ถอยไม่ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงก็ตามแต่คือแบบพร้อมสู้ไม่เป็นไร ไม่มีความสุขก็ไม่เป็นไรแต่ฉันจะทำสิ่งนี้อืม เพื่อที่จะให้ เนี่ยเห็นไหมคือคุณไม่ได้คิดอะไรมากเลย คุณแค่แบบจะทำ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 สมมุติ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 นะ งานที่คุณคือบางคนน่ะ บางคนนะคะ คือ คุณไม่ได้คุณไม่คุณไม่เลือกงานด้วยอ่ะคุณทำทุกงานมีงานอะไรเข้ามาคุณทำหมดทุกงานอะไรที่เขาบอกว่าทำแล้วตอนนี้เงินดีทำแล้วเงินมันเฟื่องฟูเงินมันไอ้นี่คือคุณเอาหมดเลยหรือใครเสนองานอะไรมาหรือใครเสนอเงินอะไรมาหรือแม้แต่ใครให้กำลังใจคำพูดให้กำลังใจอะไรมาสักเล็กน้อยอ่ะคุณก็ดีใจแล้วอะค่ะอืมแค่นี้คำพูดเล็กๆน้อยๆแบบมันก็เหมือนแบบเป็นเป็นแรงที่ทำให้คุณเหมือนแบบฮึบต่อได้อะค่ะอืม คุณถือคติว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนเลยทำทุกอย่างทุกอย่างจริงๆเห็นไหม ทำอะไรก็ได้ที่ที่สามารถได้ให้ให้มันมีเงินน่ะ อืมไม่เกี่ยงงานแม้ณตอนแม้ณตอนนี้ค่ะมันยังไม่ได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำยังไม่ได้เห็นเม็ดเงินมากแต่คุณบัวขอขยายอันนี้หน่อยเพราะว่าเก้า เก้าเหรียญกับเก้าดาบออกมาแบบต่างกันนะคะ อืม คืออ่ะ โบมองว่าอย่างนี้คือคุณทำสองร้อยบาทคุณก็ทำที่มันได้เงินเพื่อให้คุณไปต่อยอดแต่เพียงแค่เงินที่คุณที่คุณได้มามันไม่ได้มีเก็บ อืมอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นเงินที่คุณได้มาได้เงินมาปุ๊บแล้วก็เอาเงินเนี้ย ไปจับจ่ายใช้สอยต่อมันไม่ได้เป็นเงินที่คุณเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อะค่ะ เงิน หนึ่งพัน พอมีเงิน หนึ่งพัน เข้ามาเงิน หนึ่งพัน นั้นคุณต้องนำเงิน หนึ่งพัน ไปใช้จ่ายเพื่อสมมุติบางคนเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหลือติดมาบางคนไม่เหลือด้วยคือมันต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะใช้จ่ายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ อืม แต่คือคุณ เขาเรียกว่ายังไงอะคุณไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้มานั่งจมปลักนั่งอยู่เฉยๆ อย่างนั้นนะคือคุณ คุณรู้แหละว่าคุณทำยังไงคือคุณพยายามเยียวยาจิตใจตัวเองด้วยนะไม่ใช่อะไรแต่คุณไม่ ไม่ไปร้องขอความช่วยเหลือจากใครอะค่ะพยายามทำด้วยตัวเองแม้แม้ว่าจะรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยอย่างนู้นไม่ค่อยอย่างนั้นไม่อย่างนี้อะค่ะแต่คุณก็จะทำมันไปด้วยตัวของคุณเองไม่เอ่ยปากหรือร้องขอใคร ไม่ อืมคุณไม่ขอความช่วยเหลือใครเหนื่อยก็เหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าแบบไม่ บัวขอขยายอันนี้หน่อย เหนื่อย เหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าพูดอะไรไม่ออกอ่ะพูดไม่ได้พูดกับใครไม่ได้ ไม่ได้อยากทนแล้วคนบางในบางกลุ่มคนเนี่ยคือแบบมันเป็นลักษณะที่ว่าไม่อยากทนแล้วอ่ะไม่อยากอดทนแล้วแต่ว่า มันเป็นสภาวะหนักอึ้งภายในจิตใจของคุณนะคะ อืม คือคุณแต่คุณ คุณคุณจะผ่านไปได้นะ คุณจะผ่านไปได้เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่า higher self อะค่ะ มาบอกคุณแล้วไง แปลว่าตัวคุณในอนาคตคุณผ่านไปได้ แม้ตอนนี้คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทำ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 ลงมือทำเพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถจัดการได้อะค่ะ อืม มันยังไม่ได้เป็นในระมันยังไม่เป็น เขาเรียกว่ายังไงอะมันยังไม่เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ มันยังขาดการวางแผนอยู่อะมันมันทำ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 อย่างเดียวอะค่ะทำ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 จนแบบ แต่มันถามว่ามันมีไฟในการทำอะค่ะ เพียงแต่แค่ขาดการจัดลำดับที่ดี แล้วอย่างที่โบบอกว่าคุณไม่ได้ไปปรึกษาใคร ไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือกับใครอะค่ะ หนึ่งเลยคือโบมองว่าคุณ คุณกลัวว่าจะไม่มีใครมาช่วยคุณละหนึ่ง แล้วกลัวว่าจะมีคนมาแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ บางทีภาพลักษณ์คุณอาจจะดูเป็นคนที่ดี เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วการที่จะไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือใครมัน มันคือหนึ่งมันเป็นภาพลักษณ์ด้วยและด้วยอ่ะเออแต่ว่าจริงๆแล้วคือลึกๆเลยอ่ะ โบมองว่าคุณอยากจัดการปัญหาให้ได้ด้วยตัวของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร อืม แต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้คุณยังจัดการปัญหาไม่ได้ แต่โบมองว่าในอนาคตในอนาคตคุณจะจัดการปัญหานี้ได้ แม้มันจะช้านะคะ โบขอขยายอันนี้หน่อย อืม โบมองว่าคุณอะ คุณให้กำลังใจตัวเองอะ ด้วยคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ แม้จะยังไม่มีเงินแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ อืม ใช่เห็นไหม คุณรู้ว่ามันมันมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ด้วยความพยายามของคุณอะโดยที่คุณจะต้องไม่เอาตัวเอาเอาตัวเองไปจมอยู่กับความเครียดอะค่ะ คุณค่อยๆ ณ ตอนนี้มันจะยังไม่แม้ณตอนนี้ต้องใช้คำว่าแม้ณตอนเนี้ย เอ่อโบขอขยายอันนี้หน่อย แม้ณตอนนี้มันจะยังไม่ผ่าน มันจะยังแบบ มันจะยังไม่โอเคอะมัน แต่ถ้าคุณพยายาม คุณใช้คำนี้นะ ถ้าคุณพยายามต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยตัวของคุณเอง ด้วยพละกำลังที่คุณมี ด้วย passion ที่คุณมี โดยที่คุณไม่ลังเล แล้วก็ไม่ไม่เอาคำพูดหรือ energy toxic ของใครก็ตามอะมา มาใส่ตัวคุณนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอะโบไม่ทราบนะคะว่าคืออะไร ความพยายามที่คุณกำลังพยายามทำอยู่ตรงเนี้ย ไอตัวตรงเนี้ยค่ะ ที่คุณกล้าได้กล้าเสีย แต่ละคนมีสิ่งที่มี passion มีสิ่งที่ที่ทำที่ลงมือทำไม่เหมือนกัน สิ่งนั้นน่ะโบมองว่ามันมีคนที่ดูถูกคุณ และคนที่ เป็น energy ลบๆอะที่พูดแบบอุ๊ย ไปไม่รอดหรอก อย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย ไม่ประสบความสำเร็จหรอก อุ๊ย ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย คือคุณทำโดยที่คุณไม่เสียไม่สนใจเสียงนกเสียงกาเหล่านั้นนะคะ อืม ใช่ ซึ่งคนพวกนั้นนะคือคนที่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนหรือใครก็ตามในชีวิตคุณน่ะ อืมเขาไม่เห็นดีเห็นงาน เขาไม่เห็นดีเห็นงามกับคุณเลยในสิ่งที่คุณจะทำตรงนี้ เพราะว่าเขามองว่า โหทำอันนี้แม่งไม่ได้เงินหรอก ทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆ มันเป็นคำ มันเป็นคำดูแคลนคุณนะคะ บัวขอขยายอันนี้กับอันนี้หน่อยนะคะ อืม แต่โบมองว่าจริงๆแล้วอะ คุณ คุณมองว่าหนทางเนี้ยมันคือหนทางที่ ที่ ที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ แม้มันจะแม้คนอื่นๆน่ะจะมองว่าไม่ก็ตามไม่ประสบความสำเร็จหรอก แต่ว่าคุณรู้ว่าคือการที่จะทำเขาเรียกว่ายังไงนะ เอ่อที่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 เขาบอกว่าถ้าเราอยากให้ให้เปลี่ยนแปลงอะค่ะแค่ลงมือทำอย่างที่โบพูดเสมออะค่ะ แค่คิดก็เปลี่ยนแค่ลงมือทำก็เปลี่ยนแล้วอืม อันนี้เหมือนกันนะคะคุณคุณลงมือทำอย่างน้อยมันมีอ่ะต่อให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ล้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะกับประสบความสำเร็จอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับสิ่งที่คุณทำอ่ะบางทีคนของคุณอาจจะบอกคุณอย่างเงี้ยก็ได้โหมันมีความเป็นไปได้มากได้น้อยมากเลยนะที่จะประสบความสำเร็จอะห้าสิบห้าสิบเลยนะเว้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยนะเว้ยแกอ่ะคำนี้แล้วกันเออห้าสิบห้าสิบเลยนะแกมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้แต่คุณถือคติที่ว่าอ้าวอย่างน้อยมันก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะประสบความสำเร็จได้ไม่ใช่เหรอตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนอารมณ์ที่แบบเออหมอบอกว่า ห้าสิบห้าสิบ อะค่ะซึ่งมันก็มีตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่แปลว่าจะรอดถ้าเกิดผ่าตัดอันนี้เหมือนกันค่ะซึ่งคุณมองมองเห็นมองเป้าหมายและหนทางว่าเฮ้ยมันประสบความสำเร็จแน่ๆอะค่ะ อืม ใช่ บัวขอขยายอันนี้หน่อย คืออืมแรกๆอ่ะมันอาจจะเหนื่อยเหนื่อยมากหนักมากท้อมากแล้วก็มีอะไรที่ล้มลุกคลุก คลานมีอะไรที่ผิดหวังเยอะมาก อืม มากๆอะค่ะ อือหือ แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันที่มันมีอะไรที่น่าผิดหวังแล้วก็มีอะไรที่หนักมากเหนื่อยมากในขณะเดียวกันมันก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะของคุณอะที่เขา support คุณ โบมองว่าคนที่ แปลกหน้ากับ support คุณได้ดีและให้คำแนะนำคุณได้ดีกว่าด้วยซ้ำโบขอขยายอันนี้หน่อย อืม เพราะว่าโบมองว่าเอาจริงๆอ่ะคุณทำด้วยใจที่มีความสุขแล้วก็ happy อ่ะ อืม พลังงานตรงเนี้ยเหมือนสมมุติคุณมีเพื่อนใช่ปะ คุณต้องแยกเพื่อนคุณให้ออกนะ ว่ามีเพื่อนที่แบบเพื่อนขี้อิจฉา กับเพื่อนที่หวังดีจริง ๆ กับเพื่อนที่หวังเพื่อนเพื่อนขี้อิจฉา เพื่อนที่หวังดีประสงค์ละประสงค์ร้าย เพื่อนที่ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง energy มันมี energy นี้อยู่ค่ะ เพื่อนที่แบบคอยแบบ เออเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนที่เก็บข้อมูลของคุณต้องใช้คำนี้ อืม หวังดีประสงค์ร้ายอะเก็บข้อมูลของคุณแล้วเอาข้อมูลของคุณ เอาไปเมาส์เอาไปพูดเอาไปต่อ เพื่อนที่พร้อมแทงข้างหลังคุณใครจะไปรู้ คุณมีคุณมีเพื่อนแนวเนี้ยอยู่เยอะมากเลย ถ้าคนที่เป็นเพื่อนของคุณจริงๆอะค่ะ ถามว่ามีไหมมีแต่จำนวนน้อย เพื่อนแท้เพื่อนดีๆของคุณนะคะที่พร้อม support ที่เขาให้กำลังใจคุณอะมี แล้วก็ครอบครัวของคุณ ซึ่งไอสิ่งที่คุณทำอะคุณทำด้วยใจที่มันบริสุทธิ์ ด้วยใจที่มีความสุขแล้วมันจะมีความสุข ส่งต่อความสุขให้ทั้งตัวเองอะค่ะ พลังงานของคุณมันเป็น energy ที่มีความสุขใช่ปะพอความสุขคุณเติมเต็มแล้วอะ คนรอบตัวที่เขาหวังดีกับคุณที่คุณรักที่เขารักคุณจริงๆอะค่ะ เขาก็จะมีความสุขด้วยเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม อืม แรก ๆ มันอาจจะมันอาจจะเหนื่อยมาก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 แล้วต่อไปอะค่ะ มันจะเติบโตแล้วเห็นแบบสิ่งที่คุณทำอะค่ะ ช่วงแรกคุณอาจจะทำงานหนักมากใช่ปะแล้ว พอผ่านไปสักระยะหนึ่งอะพอสิ่งที่คุณทำมันเริ่ม shine ออกมา มันเริ่มเปล่งประกายออกมา เดี๋ยวคุณไม่ต้องทำงานหนักเหมือนตอนแรกแล้วนะ อืม โบขอขยาย The Temperance หน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้อง คือ มันจะมีสภาวะที่คุณ ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วอะ คุณไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเดิมแล้วอะไม่ต้องแบบ เอ่อปลุก energy ให้ตัวเองแบบ อุ๊ยไม่ไหวไม่นู่นไม่นั่นไม่นี่ แบบ แรก ๆ มันจะมี energy toxic ไง แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ มันจะมีแบบ พวกที่คอที่เขาเคยมีข้อครหากับคุณน่ะ อืม แม้มันจะยังไม่ได้แบบอู้ ลงหลักปักฐานได้แบบชัดเจนนะ แต่ว่าคุณจะเห็นแล้วอะค่ะ มันจะมีสิ่งที่คุณเห็นแล้วค่ะ ว่าเฮ้ยมันมันเป็นไปมันเป็นผลงานที่ดีของคุณนะคะ เพราะว่าตัวคุณมีศักยภาพ มีของอยู่ในตัว มีองค์ความรู้อยู่ในมือ มีองค์ความรู้อยู่ในสมองของคุณอยู่แล้วอะ อืม คุณพร้อมที่จะเป็นตัวคุณที่แบบในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ไม่ต้องฟังใครเลย บัวขอขยายอันนี้เพิ่มเติมหน่อย อืม เนี่ยค่ะ คุณถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ คนเหล่านั้น คนที่มี energy แบบนั้นนะคะ toxic พวกนั้นน่ะ คุณแค่เอาตัวเองออกห่างจากคนเหล่านั้น จริง ๆ ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นใคร เดี๋ยวคุณจะรู้เอาจริง ๆ ค่ะ นะแม้ตอนนี้จะยังไม่ยังยังคุณอาจจะคุณบางคนอาจจะยังเขาเรียกว่ายังไง อาจจะยังนะ <laughs> คุณบางคนอาจจะยังแบบยังไม่รู้อะค่ะ อืม เนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณยังอยู่กับคนเหล่านั้นอยู่ค่ะ พวกที่ขี้นินทาค่ะ พวกที่ชอบเอาเอาเอาคุณไปนินทา เขาเป็นเหมือนแวมไพร์ที่คอยดูดพลังงานคุณ แล้วจะทำให้คุณสำเร็จช้ายิ่งขึ้นด้วยซ้ำ การที่คุณได้อยู่กับตัวเองได้นั่งทำสิ่งที่คุณ เนี่ย ตรงเนี้ยจริง ๆ คนเดียวอะ มันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเห็นไหม จากตอนแรกอะโอ้โห ของในมือคุณแบบมีแค่หนึ่ง แต่ตอนนี้เดี๋ยวคุณจะมีแบบทุกอย่าง คุณจะมีองค์ความรู้ทุกอย่างในมือ แล้วคุณก็จะแบบ จากตอนแรกมัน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 ไม่โอเคใช่ปะแต่ทีเนี้ย energy คุณจะเป็นแบบเพียบพร้อมอะค่ะ งานก็ดีเงินก็ดีทุกอย่างก็ดี สวยก็สวยสะสวยพร้อมมาก อืม energy คุณจะดีมาก คุณจะดีดมากกับการได้ทำกับการทำทำสิ่งที่คุณรักทำสิ่งที่คุณชอบอะ อืม ใบสุดท้ายแล้วนะคะโบขอดูหน่อย อืม อะไรก็ตามค่ะ จากตอนแรกใช่ปะที่มันเหนื่อยมันหนักอะตอนเนี้ย สิ่งที่คุณลงลงมือทำลง ลงแรงทำไปอะค่ะ มันจะเป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง แล้วมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวเอง ให้คุณ มันจะเป็นกำแพง มันจะเป็นลวดหนามมันจะเป็นรั้วที่ กั้นคุณกับคนไม่ดีเหล่านั้นนะคะ อืม คนที่ energy toxic เหล่านั้นนะคะ แล้ว คุณจะสามารถเฉิดฉายได้เลยกับตัวไอเดียของคุณ อืม งานหนักแค่ไหนคุณบ่ยัน กับไอเดียที่คุณทำในตอนนี้ โบเป็นกำลังใจให้นะคะ ตัว higher self ของคุณก็เป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จ ได้ด้วยตัวของตัวคุณเองค่ะ อย่าฟังคำคนมาก ฟังคำใครมาก แล้วบางทีก็คือแบบ ไม่ได้มีประโยชน์อะค่ะ เนาะสู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ ขอให้คุณสู้แบบหมาจนตรอกนี่แหละดีแล้วนะคะ บ๊ายบาย